สวัสดีครับ พบกับเชฟหนุ่มภูทรชาแนลครับ พบกันกับเช้าวันที่ 9 เดือน 9 ปี 64 นะครับ ก่อนอื่นวันนี้มาพบกันก็มาพบกับแนวทางหวยลาวพัฒนาครับ ก็ก่อนอื่นเรามาดูสรุป ผลของวันที่ 6 ที่เชฟหนุ่มให้ไปนะครับ ให้ไปรอบแรกเนาะ เด่น 5 กับ 1 ผลหวยลาวที่ออกคือ 8102 เชฟหนุ่ม 5 5 ไม่เข้านะครับ 5 เด่นไม่เข้าเข้า 1 นะครับ เข้า 1881 นะครับ 1 เข้าตัวกันนี้ครับ 1881 นะครับ ใครที่ ตามก็น่าจะโอเคอยู่ครับ เพราะว่าฟันนะ ไม่เยอะชุดด้วย 1881 ครับ มาวันนี้ครับก็มาตามกันต่อครับ กับตัวเด่นแล้วก็จับคู่ให้ครับ ตัวนี้เชฟหนุ่มก็ให้1157 นะครับ น่าจะเป็น 81นะจะได้อันนี้ก็ไม่เป็นไรครับ ก็มาดูกันต่อของวันที่ 9 นะครับ วันที่ 9 วันนี้ วันที่ 9 เชฟหนุ่มก็จะ ให้เดี๋ยวขอปังกล้องแป๊บนึง ขอโทษขออภัยนะครับกล้อง วันนี้วันที่ 9 นะครับ ที่ 9 เดือน 9 ปี 64หวยลาว ลายมือไม่สวยนะครับ ต้องไปคัดไทยใหม่ พัฒนาวันนี้ เด่นนะครับตัวเด่นนะครับ เด่น 9 กับ 7 นะครับ วิ่ง รูด 9 กับ 7 นะครับ วิ่งรูด 9 นะครับ ตัวนี้ชอบมากครับ 9 เป็นไงครับ วิ่งรูด 9 จับคู่ให้ ก็จะมี 9 ก็จะมีนะครับ 93 95 97 แล้วก็ 98 นะครับ ส่วน 7 ก็จะมี 73 75 77 แล้วก็ 78 นะครับ บนล่างนะครับ ลองดูพิจารณานะครับ ชอบก็ติดตามไม่ชอบก็เลื่อนผ่านครับ เป็นเพียงแค่แนวทางครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมดูเพื่อความสนุกสนานและดูเพื่อความเพลิดเพลินนะครับ ส่วนชุด 4 ตัวนะครับ เชฟหนุ่มจะให้แค่ชุด 4 ตัวเนาะ ก็จะมี ชุด 4 ตัวก็จะมี 975 นะครับ 975 โอ้ยตรงนี้ต้องเป็นชุด 4 ตัว 19 1975 เนาะ ชุด 4 ตัว ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆปังๆนะครับ แต่อย่าลืมครับตัวที่เชฟหนุ่มชอบก็คือนี่ครับ 75 95 แล้วก็ 78 นะครับ ลองดูครับ ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้เชฟหนุ่มภูทรนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม